ลงเร็ว ลงก่อน
Good body.
ลูก เอา มันหยุดอ่ะ ถ้าเขาทกนี่ก็วิ่งกันหลังเลยกัน เขาไม่หยุดไง
ก็ตี-7ครับวันนี้ครับ7เบอร์ดี้ไม่โบกี้ครับ ก็เป็นวันที่ดีครับก็ ลูกที่พลาดก็เซฟได้ลูกที่เปิดโอกาสให้ตัวเองก็ทำได้ครับผมจริงๆทำได้ดีเกือบทุกหลุมเลยครับก็มีพลาดบ้างครับแต่ว่า เซฟได้ครับผมแล้วก็หลุมที่เบอร์ดี้ก็เป็นหลุมที่ตามแผนครับก็ตีอยู่แล้วก็พัตต์ลง เปิดโอกาสตั้งแต่ tee shot ครับแล้วก็ approach ขึ้นไปให้อยู่ใน ระยะที่จะพัตต์เบอร์ดี้ได้ครับผมแล้วก็ วันนี้ทำได้มากกว่าครับ เหมือนเดิมครับเหมือนเดิมผมก็พยายามตี shot by shot พยายามไม่นึกถึงหลุมที่แล้วแล้วก็ไม่นึกถึงหลุมข้างหน้าครับผมก็ โฟกัสที่ช็อตที่กำลังจะตีครับ
ครับวันนี้เป็นการเล่นที่ประทับใจผมมากก่อนหน้านี้ผมก็หลังจากโควิดมันก็เล่นไม่ดีมาสักพักหนึ่ง5-6 แมตช์ที่ผ่านมามันก็เล่นผลงานต่ำไปกว่ามาตรฐานแต่วันนี้มันเล่นได้แบบดีดีดีกว่ามาตรฐานนิดนึงมันสนามค่อนข้างยากแต่วันนี้ผมเล่นด้วยแบบ พยายามใจเย็นๆค่อยๆเล่นแต่มันตีไปใกล้เยอะด้วยครับตีไปมีช็อตสวยๆกัน7-6หลุมอะที่ได้เบอร์ดี้ที่ตีไปแทบไม่ต้องพัตต์เลยแล้วก็มีพัตต์สักประมาณสัก 15 ฟุตลงไปหลุมหนึ่งเบอร์ดี้ ครับโดยรวมเกมถือว่าดีมากๆก่อนหน้านี้ที่ผมเล่นไม่ดีมันเริ่มจากพัตต์ไม่ดีก่อน แล้วมันก็ค่อยๆลวนมาเหล็กหัวไม้อะไรแบบนี้ก็เลยแมตช์นี้ก็เลยลองพัตเตอร์เป็นพัตเตอร์ตัวใหม่ล่าสุดก็เอามาลองพัตต์ก่อนหน้านี้ก็มีการซ้อมนะเอามาลองพัตต์แล้วมันก็เฮ้ยมันพัตต์ดีแล้วพอมันพัตต์ดีเกมมันก็ลื่นครับ ผมแก้ไขถูกจุดมากกว่าว่ามันพัตต์ไม่ดีทุกอย่างมันก็กลับมาลื่น พรุ่งนี้ผมก็ยัง keep process เดิมครับพยายามสนาม set fairway ค่อนข้างแคบมากแล้วก็รับมีผล ต่อการเล่นเพราะว่ามันยาว แต่ยังดีที่กรีนยังพอนุ่มอยู่ก็ต้องเก็บบอลให้ได้ในแฟร์เวย์เยอะถ้าสมมติตี อยู่ในบอลอยู่ในแฟร์เวย์เยอะก็มีโอกาสทำ under ได้ครับเพราะว่าสนามมันไม่ยาวครับ